โอเค วันนี้จะมาเมาท์มอยถึงคนที่อยากแบบเหมือน burnout จากการทำงานที่ไทยเนาะ แล้วก็อยากจะหาลู่ลู่ทางไปทำงานต่างประเทศมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง อย่างเราเราจะมาแชร์ประสบการณ์ แชร์ขั้นตอน แชร์วิธีการ จับมือทุกคนทำเอกสารนะคะ การไปโครงการนี้เรียกว่าโครงการ Au Pair นั่นเองที่เรามาทำ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเมาท์มอยขั้นตอนไทม์ไลน์วิธีการต่างๆ ว่าเริ่มต้นยังไงเป็นมายังไงทำไมถึงมาเป็น Au Pair อยู่ที่นอร์เวย์ตอนนี้เนาะ เล่าก่อนว่าก่อนหน้านี้เราเป็นครูที่ไทยประมาณ สาม ปี แล้วก็ ลาออกมาเป็น Au Pair ที่เบลเยียม หนึ่ง ปี แล้วก็ตอนนี้เป็น Au Pair อยู่นอร์เวย์เข้าปีที่สองแล้ว ทั้งหมดเราเป็น Au Pair จะสามปีแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาจับมือทุกคนทำกันว่า เริ่มต้นยังไงเนาะ อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมาก จะเล่าไทม์ไลน์คร่าวๆว่าสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีbudget แบบไม่ได้มีเงินเยอะมากมายแบบ โตมาท่ามกลางกองเงินกองทอง แต่อยากลองใช้ชีวิตต่างประเทศ อยากลองไปหาประสบการณ์ ไปทำงานต่างประเทศดูสักสองสามปี เป็น gap year อะไรอย่างเงี้ย โครงการ Au Pair ก็น่าสนใจอยู่นะ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า Au Pair คืออะไรนะคะ Au Pair ก็คือโครงการอ่ะพูดง่ายๆเหมือนโครงการพี่เลี้ยงเด็กที่ต่างประเทศ ซึ่งรับตั้งแต่อายุ สิบแปดถึงสามสิบ ปี จบ เรียนจบอะไรมาก็ได้ค่ะ แต่ถ้าจบครูมามันก็อาจจะตรงสายนิดนึง เพราะว่าเรามาเลี้ยงเด็กใช่ไหม เรียนครูมามันก็เหมือนได้ทำงานกับเด็กมาก่อน เหมือนเรามีประสบการณ์มาก่อน มันก็จะทำให้แบบหา host family ได้ง่าย ซึ่งเราไป อยู่กับ host family นะคะ กินฟรีอยู่ฟรี ได้เหมือนไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีเอ่อวัฒนธรรม ภาษาแล้ววิธีการใช้ชีวิต อยู่กับเขาอะไรเงี้ย แล้วก็ได้รับได้รับเงินเดือนนะคะ เป็น pocket money ในการใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น ซึ่งเราก็จะช่วย host เลี้ยงลูกเป็นค่าตอบแทนอะไรเงี้ย เออ ประมาณนั้นค่ะ ใช่ ถ้าใครสนใจก็ลองฟังดูได้ว่าเริ่มยังไงไทม์ไลน์ระยะเวลา มันประมาณไหนเนาะ เล่าของ Au Pair เบลเยียมก่อนละกัน คือก่อนหน้านี้คือเราความรู้ศูนย์เลยอะ่ะ ก็ ดู YouTube ค่ะ ว่าคนก่อนหน้านั้นเขาทำยังไง คือมี YouTube หลายช่องมากที่พูดถึง Au Pair ขั้นตอนการสมัครค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ ซึ่งเราก็อยากเป็นหนึ่งในนั้นเนาะที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆ ได้รู้ว่ามันเริ่มต้นยังไงจากศูนย์เลยจนได้บินมาจริงๆ อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ Au Pair เบลเยียมอ่ะ เราจ้างเอเจนซี่เพราะว่า เราอยากมีคนปรึกษา มีที่พึ่งพาทางใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ช่วยหา host family ให้เราด้วยอะไรอย่างงี้เนาะ เอเจนซี่ที่เราใช้นะคะ ชื่อว่า Alternative Au Pair เดี๋ยวเรา แปะรูปไว้ให้ก็ได้ หรือพิมพ์ใน Google ก็ได้ค่ะ รูปนี้เลยแบบชื่อนี้เลย พี่คนที่ดูแลนะคะ ชื่อว่าพี่เอมเนาะ ค่าใช้จ่ายของ เอเจนซี่พี่เอมก็จะอยู่ที่อ่า กี่บาทนะ อืม ค่าเอเจนซี่ ประมาณสองหมื่นกว่าบาท อ้อ ถ้าจำไม่ผิด อ้าว เราไม่ได้เขียนไว้ อ๋อ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่าเอเจนซี่ คือเราเลือกเอเจนซี่พี่เอมเพราะว่า ดู อืม ไม่ ไม่แพงนะเทียบกับเอเจนต์อื่นๆ ดู ตรงไปตรงมา ตรงไปตรงมาในที่นี้คือ เขาแจ้งราคาเท่านี้ก็เท่านี้เลย แล้วเขาก็คัดคนด้วย อ่ะ เล่าก่อนอย่างแรกเลยคือหาเอเจนซี่เนาะว่าจะไปเจ้าไหน หรือจะไม่ผ่านเอเจนซี่ก็ได้สำหรับคนที่ไม่มีงบตรงนี้ก็คือทำเอกสารเองได้หมดเลย เดี๋ยวเราเล่าแยกละกันของนอร์เวย์เรามาแบบไม่มีเอเจนซี่เนาะทำเอกสารอะไรเองหมดเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราเริ่มสมัคร ตอน สามสิบ กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง อ่ะ ก็คือได้เอเจนซี่และก็โทรไปสัมภาษณ์ พี่เอมโทรมาสัมภาษณ์นะคะ คุยกันประมาณชั่วโมงครึ่ง คือพี่เอมถามละเอียดมากเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ feel แบบเม้ามอยแบบเพื่อนเลย คือเหมือนเขาก็อยากจะวัดทักษะภาษาอังกฤษเราว่าเราไปนู่นน่ะจะเอาตัวรอดหรือเปล่า แล้วเขาก็จะดูไลฟ์สไตล์เราเนาะว่าแบบเป็นสายปาร์ตี้ท่องเที่ยวหรือเปล่า ชอบอะไรไม่ชอบอะไรกับการไปอยู่ต่างประเทศรับได้ไหมถ้าต้องทำงานบ้าน เขาจะแบบกรองคนก่อนนะคะ ก่อนที่เขาจะรับเข้ามาเป็นลูกค้าใน เอเจนซี่ของเขาเนาะ คือเหมือนคัดคนจริงๆอะสมมุติไปแล้วแบบภาษาไม่ได้เลย พี่เอมก็คงแบบให้ไปฝึกภาษามาก่อนเนาะ เพราะว่าฉะนั้นเพราะว่าไม่อยากส่งน้องๆไปแล้วไปลำบากอะไรประมาณนี้ เห็นพี่เอมว่านะ เออ ก็สัมภาษณ์เสร็จปุ๊บพี่เอมก็โอเคตกลงรับเรา เราก็ยื่นเอกสารอ้างอิงให้พี่เอมในวันถัดไปเลยค่ะ ว่าเออเรามีอะไรบ้าง มีใบขับขี่ มีประวัติการ ทำงานเกี่ยวกับเด็กก็คือใบรับรองการทำงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ยื่นเอกสารอ้างอิงต่างๆไปให้พี่เอมปึ้ง แล้วก็จ่ายค่าสมัคร อ๋อ มันมีค่าสมัครแฮะ วันที่แปด เออ โทษทีค่ะ วันที่หนึ่งสิงหา ก็คือวันถัดมา คือแบบเร็วมาก สามพันห้าร้อย บาทก่อน อันนี้คือแค่ค่าสมัครนะ อืม แล้วทีนี้พี่เอ็มก็ส่งเอกสารมาให้ชุดหนึ่งให้เรากรอกปึ้ง เหมือนกรอกประวัติส่วนตัว กรอกนู่นนี่นั่น จำรายละเอียดไม่ได้แล้วอะว่ากรอกอะไรบ้าง แต่กรอกเยอะอยู่ค่ะ มีแบบหลายหน้ากรอกเสร็จปุ๊บก็ส่งให้พี่เอ็มวันที่เจ็ดสิงหา ก็ใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์อะในการรวบรวมเอกสารและการกรอก อืม ทีนี้พอพี่เอ็มได้เอกสารเราใช่ไหมคะ เขาก็จะเอาข้อมูลเราอะค่ะ ไปออนไลน์บนเว็บไซต์ต่างๆ เว็บไซต์หา host family เนาะ ไม่รู้ว่าพี่เอ็มไป on เว็บไหนบ้าง แต่สุดท้ายแล้วพี่เอ็มก็จะส่ง host มาให้เราสัมภาษณ์ผ่านทางอีเมลเนาะ บ้านแรกที่เราได้ก็คือ host บ้านสวีเดนเลย คือส่งไปส่งเอกสารเขาวันที่เจ็ดใช่ไหม วันที่สิบเอ็ดสิงหา แสดงว่าแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสี่วันเองอะพี่เอ็มก็คือสามารถหา host มาให้เราสัมภาษณ์ได้แล้ว แต่ทีเนี้ยพอเราสัมภาษณ์ใช่ปะก็แบบไม่คลิกไม่ match อะไรเงี้ยรู้สึกว่าไม่ใช่ อ่ะไม่เป็นไรพี่เอ็มก็ไปออนไลน์หา host มาให้อีกเนาะซึ่งจะเป็น host ในยุโรปนะคะ ปึงปึงปึงกี่ประเทศก็ว่ากันไป ถัดมาเจอ host บ้านเบลเยียมค่ะ ได้ตอนยี่สิบเจ็ด กันยาก็คือประมาณเดือนหนึ่งเนาะตกลงปรงใจ match กับบ้านนี้นะคะ บ้านที่เบลเยียม อ่ายังไม่ขอลงรายละเอียด detail ตอนสัมภาษณ์ทำไมถึงเลือกบ้านนี้ขอทำเป็นแยกแล้วกันเพราะอันนั้นน่าจะยาว ทีนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด match ใช่ไหมคะ วันที่ ยี่สิบแปด กันยาก็คือจ่ายค่าโครงการที่บอกไปตอนต้น สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท อืม อันนี้ก็ แอบจุกนิดนึง แต่ก็นะ พอจ่ายค่าโครงการปึ้งไปแล้ว อ๋อ ค่าโครงการเราจะจ่ายต่อเมื่อเราได้ครอบครัวอุปถัมภ์แล้วนะคะ เขาถึงจะเก็บเนาะ ยี่สิบเก้า นะคะ กันยาวันถัดมาเลย เราก็ไปขอใบ แปลใบปริญญาของเรา คือใบปริญญาเราเรียนจบเกษตรใช่ไหม ได้มาเป็นภาษาอังกฤษ เราก็เลยขอทางออนไลน์ค่ะ เสียห้าสิบบาท อืม แปลเป็นภาษาอังกฤษนั่นเอง เพราะว่าเอกสารทุกอย่างที่ใช้มันต้องเป็นภาษาอังกฤษเนาะ เราก็ขอกรอกผ่านเว็บไซต์ คือสะดวกมาก ถัดมาคือทำอะไรต่อ ไปทำประวัติอาชญากรรมค่ะ เรา ไปทำวันที่ สิบแปด ตุลา สองพันยี่สิบสอง อ่ะ ยังอยู่ในปี สองพันยี่สิบสอง อยู่เนาะ ซึ่งถ้าไปทำเองนะคะ คือเสีย หนึ่งร้อย บาท บวกค่าส่ง หกสิบ บาท ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทใช่ไหม แต่ว่ามันมีแบบเสียเงินด้วย fast track เจ็ด วันได้อะไรเงี้ย แต่เราไปแบบไปเองทำเอง ก็จะใช้เวลานานนิดนึง นานขนาดที่ได้ใบเนี้ย วันที่ วันที่เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบเจ็ด ธันวา ไม่ใช่ ได้วันที่เท่าไหร่อ่ะ แต่เราประมาณหนึ่งเดือนค่ะ กว่าจะได้ใบอาชญากรรม คือนานมาก นานลืมอ่ะ พอระหว่างที่เรารอใบอาชญากรรมนี้ออกใช่ไหมคะ อ๋อ วันที่ไปตรวจประวัติอาชญากรรมอ่ะ เขาจะมีให้เราพิมพ์ลายนิ้วมือ ถ่ายรูป ประมาณนี้ค่ะ ถ้าจำไม่ผิด ที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติกรุงเทพ แถวอังรีดูนังประมาณนั้นเนาะ เอ่อ ก็วันหนึ่งอะค่ะ ไปนั่งทำ ทีนี้ อ่า นี่ไง ใช่แล้วเราได้กลับมานะคะ ได้ใบประวัติอาชญากรรมเนี่ย วันที่สิบเดือนพฤศจิ สิบพฤศจิ เพราะฉะนั้นก็ประมาณหนึ่งเดือน เราไปทำตุลาได้พฤศจิ สองพันยี่สิบสอง อืม หนึ่งเดือนค่ะ ทีนี้เดือนพอได้มาปุ๊บ เอาใบประวัติอาชญากรรมค่ะ ไปที่กงสุล เพื่อที่จะประทับตา ค่าประทับสองร้อย อืม ให้กงสุลประทับปึ้งปั๊มใบนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องรอใบนั้นออกมาเพื่อที่จะให้กงสุลปั๊ม กงสุลปั๊มวันที่ ยี่สิบ ธันวาค่ะ เราไปปั๊ม ขอโทษที เจ็ด ธันวา ไปปั๊มวันที่ เจ็ด ธันวา แล้วเราก็ ไปที่สถานทูต คือเอาใบนั้นนะคะ ที่กงสุลปั๊มแล้ว ไปปั๊มอีกที่สถานทูต คือไปรับรองอีกที่สถานทูต คือมันไปมาไปมาอยู่เงี้ย ไปรับรองที่สถานทูตนะคะ วันที่ ยี่สิบ ธันวา อืม สองพันยี่สิบสอง ค่ารับรองที่สถานทูตคือแพงมาก เจ็ดร้อยหกสิบ บาท บวก อี เอ็ม เอ อี เอ็ม เอส อีก สี่สิบ บาท ก็คือ แปดร้อย เตรียมเงินเตรียมใจไว้นะคะ เออ มันวุ่นวายอ่ะ ขั้นตอนมันแบบไปไปมามา พอไปสถานทูตเสร็จปุ๊บ ไปไหนต่อ วันที่ ยี่สิบ ธันวาวันเดียวกันเลย เราก็ไปตรวจสุขภาพเนาะ เราเลือกโรงพยาบาล ขอนึกก่อน มันสักพักหนึ่ง มันหลายปีมาแล้ว โรงพยาบาลอะไรนะที่นั่ง บี ที เอส ไปถึงเลย โรงพยาบาลตำรวจ อ่ะ เราเลือกที่นี่เพราะว่ามันสะดวกค่ะ นั่ง บี ที เอส แล้วก็ปึ้งถึงเลย เสียค่าตรวจสุขภาพไป สองพันเก้าร้อยหกสิบ บาท ตีกลมๆ สามพัน แอบจุกอยู่เหมือนกัน เขาตรวจแบบหลายอย่างมาก มีทั้งปัสสาวะ อุจจาระ ตรวจเลือด ประมาณนี้ค่ะ คือ จะบอกว่า ตรวจปัสสาวะไม่เท่าปวดอวดอุจจาระคือแบบ โอ้ กว่ามันจะแบบ อืม ออกมานึกออกไหมนั่งอยู่ในห้องน้ำประมาณเกือบชั่วโมงอะค่ะ ถ้าจำไม่ผิดอะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ ต้องเตรียมตัวเตรียมใจยังไงอะไรบ้างเนาะ เป็นที่เราได้แหละ ไม่ได้หาข้อมูลไป นั่นแหละ anyway พอเสร็จปุ๊บ ก็ส่งเอกสารพวกนี้ไปใช่ไหมคะ ก็คือ พวก เออเออยังไม่ได้ส่งโทษที อืม ข้ามมาถึงวันที่ ยี่สิบสาม เลยแล้วกัน ยี่สิบสาม ธันวาก็ไม่ได้ไกลมาก หลังจากตรวจสุขภาพนะคะ เราก็ได้ work permit นั่นเอง ซึ่งใบ work permit อะเราต้องรอจากทางเบลเยียมมาส่งมา นึกออกไหมคะ host family ต้องส่งมาให้เราเป็น work permit เนาะ ซึ่งคิดดูนะ เรา match กันเดือนเก้าเนาะ กันยา เราได้ work permit ตอนธันวา เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สามเดือนอะกว่าจะได้ work permit พอได้ work permit เสร็จปุ๊บ เอ่อ legalize document from the embassy online version อ๋อ เราได้ work permit แล้วก็ กงสุลเนี่ยก็ประทับตาเอกสารมาเป็นแบบส่งแบบออนไลน์เออซึ่งไม่มีอะไรสำคัญอะข้ามมันไป ถัดมานะคะวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาหลังจากที่ได้ work permit เนี่ยเราก็ได้ไอใบประวัติอาชญากรรมจากสถานทูตคืนมา งงไหมทุกคน คือเราไปทำใบประวัติอาชญากรรมก่อน เสร็จปุ๊บ เอาไปประทับตาที่กงสุล เสร็จปุ๊บ เอาไปประทับตาที่สถานทูต อ่า สาม step แต่ใช้เวลานานมาก เราไปประทับตาที่สถานทูตตอนเดือน อ่า มันแค่อาทิตย์เดียวก็ได้เลย ทีนี้ได้ใบกลับมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็มีใบประวัติอาชญากรรมที่ประทับตาแล้ว ใบตรวจสุขภาพเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ work permit จากเบลเยียม ที่สำคัญสามอย่าง เสร็จปุ๊บเราก็ไปยื่นส่งวีซ่าค่ะ วันที่ หก มกราเสียค่าทำวีซ่าเนาะ แปดพันแปดสิบสอง บาท เงินก้อนอีกแล้ว เสียแต่เงิน ทีนี้นะคะ ยื่นไปวันที่ หก มกราวีซ่า approve วันที่ สิบเอ็ด มกราคือเร็วมาก หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ห้า วัน วีซ่าออกเลยแบบ อีกรีดนะคะ พอออกวันที่ สิบเอ็ด มกราเราก็ขอเวลา host เตรียมตัวนิดนึง แล้วก็บินไปเบลเยียมวันที่ หนึ่ง กุมภานั่นเองค่ะทุกคน จบแล้วประมาณนี้นะคะไทม์ไลน์ของเราเสียค่าทำทั้งหมดเลยนะ อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบสอง บาท กับการไปเบลเยียมครั้งนี้ แต่ว่าหลักหมื่นไปหนึ่งปี เราก็ว่ามันก็คุ้มกับการลงทุนอยู่นะ อืม พอไปถึงเบลเยียมแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง เดี๋ยวเราจะมาทำในคลิปต่อไปนะคะอ๋อแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวคลิปหน้าคิดว่าจะมาพูดถึงขั้นตอนการสัมภาษณ์ว่าเราเลือก host บ้านนี้ยังไงคำถามอะไรบ้าง แบบนี้ดีไหม หรือเพื่อนๆอยากฟังอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะ อืม วันคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนละกัน เพื่อนๆน่าจะพอได้ไอเดียแล้วว่าแบบอยากไปเป็นออแพร์เบลเยียม หรือออแพร์ประเทศอื่น step มันก็น่าจะประมาณนี้คล้ายๆกัน คือหา host family เตรียมเอกสาร ยื่นเอกสาร บิน จบ แต่ก่อนอื่นก็คือกำเงินไว้สักก้อนหนึ่งค่ะ เพราะว่าทุก step มันมีค่าใช้จ่าย แล้วยิ่งคนที่แบบอยู่ต่างจังหวัดอะต้องเดินทางไปเดินทางมา คือทุกอย่างมันอยู่ในกรุงเทพนึกภาพออกไหมคะ มันเสียค่าเดินทางด้วยเนาะ ก็ plan ดีๆ ว่าค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้าง ประมาณนี้ละกัน ถ้าใครมีคำถามสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะ ขอให้ทุกคนได้เป็นออแพร์อย่างที่ตั้งใจไว้ละกันเนาะ หรือถ้าไม่อยากเป็นออแพร์ก็อาจจะมีไอเดียในการทำวีซ่าไหม <laughs> ประมาณนี้แล้วกัน whatever alright ไปแล้ว ไปจริงๆแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ บาย.